ใส่บาตรเช้าวันพฤหัสด้วยกันนะคะ
แล้วก็จะเล่น เท่านิ้วก้อยแต่ละต้นแล้วก็เดินไป พวกอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเป็นคนชี้ให้ดู พออาจารย์พราหมณ์ก็เกี่ยวหญ้าเอาไว้ในมือข้าง พอเจอพระโพธิสัตว์เห็นท่วงทีลีลาน่าเลื่อมใสมากผิวพรรณวรรณะผุดผ่อง ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าพระองค์ท่านนั้นเป็นเจ้าชาย ในเวลานั้น เป็นพระโพธิสัตว์ ที่กำลังบำเพ็ญความเพียรในชาติสุดท้ายแล้วจะบรรลุเอาในชาตินี้แล้ว ในวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นจึงมี ผิวพรรณวรรณะผุดผ่องเป็นห่วงใยมาก โสติยพราหมณ์เห็นแล้วก็น้อมถวายหญ้าไป8 กำ พระโพธิสัตว์รับแล้วก็ ถือติดมือมาด้วย กระทั่งมาถึง บริเวณที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์งดงามสุภาพสวยงามเหลือเกิน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติชิตังปฏิตังตุมหัง
พระองค์ทอดตาดูก็เห็นชายภูมิ
ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวะ
มีหาดทรายเรียบขาวสะอาด น้ำใสไหล สดชื่นรื่นรมและไม่เหมือน แม้มีต้นโพ ที่งอกงามเป็นเพียงชั่วคราว
วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
เมื่อทรงรู้ว่า ภาย ภูมิภาค
จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง
อันว่าภูมิภาคนี้ เรามายืนยันว่า
พะลัง
ร่มรื่นจริงหนอ ควรเหลือเกิน ที่จะนั่งที่เจริญสมาธิ ภูมิภาคนี้ร่มรื่นจริงหนอ ควรเหลือเกินที่เราจะนั่งลง เพื่อเจริญสมาธิ พระโพธิสัตว์จึงได้เลือกเอาทำเลใต้พระศรีมหาโพธิ์นั้น เป็นที่ประทับเลย ทรงทอดหญ้า8 กำบนบ่า
นำบุญมาฝากนะคะ
ให้เป็นบัลลังก์หญ้า
ค่ะ ขอให้ทุกท่านตื่นมาเช้านี้หน้าตา
แล้วก็ประทับนั่ง
สดใส และมีชีวิตที่น่าพออกพอใจ
นี่ก็เป็นหนึ่งในปริศนาธรรมที่น่าสนใจ
ลายล้อมด้วยพลังบวก เทินนะคะสำหรับข้อคิดในวันนี้ทุกอย่างอยู่ที่ลงมือทำ
เวลานั้นเป็นเวลาเย็นน่าจะประมาณ
ทุกอย่างอยู่ที่ฉันอยู่ที่มี
ความพระพุทธเจ้าเป็น
เราไม่ต้องไปหาเหตุหาผลหา
ที่เล่าว่า
อะไรต่อมีอะไรมาเป็นข้ออ้างให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ฉัน
ติดแค่ขี่ช้าง มาลายสุรี
ฉันเท่านั้น ถ้าฉันลงมือทำฉันก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ
เราเพื่อเสนามเพื่ออาราธนา
อยู่ที่ฉัน ฉันคิดยังไงนะคะ
พระองค์ก็เอาบัลลังก์ที่วางนั้น
คิดดี
เอาบัลลังก์นั้นไปขีอง
คิดไม่ด ถ้าคิดดีได้ผลดี คิดไม่ดีได้ผลที่
คัมภีร์เล่าอีกว่าพระองค์ทรงถวายพญามาร
ไม่ดี ฉันพูดสิ่งที่
ด้วยการอาราธนาเดชะบารมีของ
ดีๆก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีๆ ฉันพูดในสิ่งที่ไม่ดี
พระแม่ธรณี
ก็ได้ผลลัพธ์สิ่งที่ไม่ดี
ก็เป็นสักขีพยาน
ฉันรู้สึกที่ดีก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี ฉันรู้สึกที่ไม่ดีก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดี ฉัน action หรือฉันลงมือทำสิ่งที่ดีๆ ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี ถ้าฉัน action สิ่งที่ไม่ดี ก็ได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดี อันนี้เป็นสัจธรรม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ฉัน อยู่ที่ตัวฉัน ให้ฉันลงมือทำ อยากได้สิ่งไหนคิดแต่สิ่งที่ต้องการ ถ้าคิดในสิ่งที่ส่วนใหญ่คนเราจะไหลไปอยู่ที่ลงข้างล่าง คือ ไปอยู่ในสิ่งที่คลื่นความถี่ต่ำ ไปคิดในสิ่งที่ไม่ต้องการ โดยที่ไม่รู้ตัว เช่น โอ้โห เงินมันหายากจริงเนาะ โห ลูกค้าไม่เข้ามาเลย โอ้โห ขายได้แค่5 บาทเอง อะไรอย่างนี้ นี่คือให้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะคะ ว่า โอ้โห ขอบคุณลูกค้า เข้ามา1คน ขอบคุณ ขอบคุณ ดีใจ ดีใจเหมือนเข้ามาเป็นร้อยนะคะ 5 บาทก็บอก โอ้โห ได้เงินมากมาย ตั้ง5 บาทแน่ ไม่ใช่แค่5 บาท ได้ตั้ง5 บาทแน่ ชัยโย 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 โอ้โห ตั้ง5 บาท โอ้โห ดีใจเหมือนเป็น แสนบาทแบบนั้น ความรู้สึกจิตใต้สำนึกก็จะ ดึงดูดสิ่งนั้นๆมาให้ร้อยเท่าพันเท่า เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างอยู่ที่ลงมือทำ ฝากข้อคิดไว้นะคะ เอาไปปฏิบัติกันนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
ชายได้แต่งกับ